จิต หลุดพ้นจากจิต จิตหลุดพ้นจากจิตนะครับจิตหลุดพ้นจากจิตจิตไม่เนื่องด้วยจิต จิตไม่ต้องรู้จิตจิตไม่ต้องเห็นจิตนะครับจิตไม่ต้องทรงจิตจิตไม่ต้องเข้าใจจิต เพราะว่าจิตนั้น จากจิตสมมุตินะครับ ที่เคยติดข้องนะครับก็จิตก็หลุดพ้นจากสมมุติเป็นวิมุตติ จิตที่หลุดพ้นที่เป็นวิมุตติแล้วจิตก็ไม่ติดจิตนะครับเขาเรียกว่าจิตหลุดพ้นจากจิต เมื่อจิตหลุดพ้นจากจิตนะครับ จิตนั้นก็สลายตัวตนนะครับสลายตัวตนไม่มีความเป็นเราของเราหรือตัวตนของเราในจิตอีก ก็เป็นความว่างโล่งโปร่งเบาสบายนะครับเป็นสุญญตา จิตหลุดพ้นจากจิตนะครับจิตทำหน้าที่เสร็จนะจิตก็สลายตัวตนนะครับ เพราะว่าจิตนั้นมีหน้าที่แค่ เรียนรู้เรื่องทุกข์เรื่องสมุทัยเรื่องนิโรธเรื่องมรรค นะครับแล้วก็เบื่อหน่ายคลายกำหนัด ละความเพลินพอใจอยากใคร่ ในอารมณ์ ในธาตุในขันธ์ในอายตนะ หรือว่าแม้กระทั่งตัวจิตเอง ในกายเวทนาจิตธรรม แล้วก็สลัดสละละคลายดับแล้วก็หลุดพ้นแล้วก็จิตก็หลุดพ้น จากจิตเองนะครับเป็นจิตสมมุติจิตวิมุตติ ไม่ยึดมั่นถือมั่น นะครับจิตพ้นไป จิตหลุดพ้นจากจิตนะครับจิตหลุดพ้นจากจิตก็สิ้นสงสัยนะครับสิ้นความยึดมั่นถือมั่น สิ้นความห่วงหวงกังวลก็ว่างตลอดแบบนี้มันก็จะโล่งตลอด โปร่งตลอดเบาตลอดนะครับไม่มี จิตต้อง รับผลของจิต นะครับไม่มีจิตต้อง คอยเสนอสนอง นะครับคอยตอบ คอยถามคอยตอบหรือว่าคอยส่งคอยรับ จิตหลุดพ้นจากจิตก็จะเป็นเช่นนั้น จิตหลุดพ้นจากจิตนะครับ ก็ ทุกอย่างก็แจ่มแจ้งนะครับทุกอย่างก็ ลุล่วงราบรื่นเรียบร้อยนะคลายคลายโดยตัวมันเองนะครับไม่ยึดตัวมันเอง เพราะว่าจิตหลุดพ้นจากจิตก็เรียกว่าจิตหลุดพ้นจากจิตก็เป็นสักว่าจิตนะครับ จิตสักว่าจิตนะครับพอจิตหลุดพ้นจากจิตแล้วเป็นสักว่าจิต หามีตัวตน หามีเราของเราตัวตนของเราไม่นะครับมันก็จะเป็น เช่นนั้นเองนะครับเป็นเรื่องของจิต ที่หลงโลกสมมุติ แล้วก็ หลุดพ้นจากโลกสมมุติเป็นวิมุตตินะครับจิตหลุดพ้นจากจิต ก็เลยไม่มีสิ่ง ค้างคาใจ หรือว่าไม่มีสิ่งที่ต้อง วนเวียนไหลเวียนอีก นะครับไม่เป็นจิตกรรมไม่เป็นจิตกิเลสไม่เป็นจิตวิบาก นะครับ มันก็เลยสิ้นสุด ของความเป็นจิต สิ้นสุดของอวิชชา สิ้นสุดของความทุกข์นะครับสิ้นสุดของการเกิด นะครับหมดเชื้อการเวียนว่ายตายเกิด หมด ความเป็นเราเป็นเขาหมดความเป็นโลกเป็นธรรม นะครับไม่ยึดโลกไม่ยึดธรรมไม่ยึดจิต นะครับ สิ้นกายสิ้นเวทนาสิ้นจิตสิ้นธรรม นะครับสิ้นสมมุติ จิตหลุดพ้นจากจิตนะครับเพราะว่าได้ผ่านกระบวนการ การเรียนการสอนการอ่านการฟังการปฏิบัติ นะครับ ในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด นะครับก็ สำเร็จมรรคสำเร็จผลสำเร็จนิพพานก็เรียกจิตหลุดพ้นจากจิต นะครับ ไม่ว่าโลกียธรรมโลกุตตรธรรมจิตก็หลุดพ้นจากจิตหมดไม่คล้องโลกไม่คล้องธรรม นะครับไม่สงสัย จิตหลุดพ้นจากจิตนะครับก็ว่างโล่งโปร่งเบาสบายถาวร หมดกิจหมดธุระหมดภาระ หมดปัญหาที่จะ เปลี่ยนรูปเปลี่ยนนาม เปลี่ยนกายเปลี่ยนใจ หรือว่าจะต้อง อะไรกับอะไรนะครับไม่ต้องทำตัวทำใจแบบไหนไม่ต้องดำรงอยู่อย่างไรนะครับไม่ต้องไปมา เช่นใดอีกเพราะว่าจิตหลุดพ้นจากจิตแล้ว ก็พ้นจากการไปการมาการดำรงอยู่ หรือว่าการมีอยู่เป็นอยู่การจะได้จะไม่ได้จะมีไม่มีจะเป็นไม่เป็น นะครับจะสุขจะทุกข์จะดีจะชั่วจะบุญจะบาปจะลูกจะทำ นะครับจะธาตุจะขันธ์จะละมันก็ไม่จะละ ไม่จะไม่จริงไม่จ้องไม่ต้องไม่ตั้ง ไม่อะไรกับอะไรเพราะจิตหลุดพ้นจากจิตละ หมดความอาลัยอาวรณ์ หมดความห่วงกังวลความสะดุ้งหวั่นไหว หมดความใสความขุ่น หมดความร้อนความเย็นหมดความสุขความทุกข์หมดความชอบความชัง นะครับหมดความยินดียินร้าย นะครับ จิตหลุดพ้นจากจิตนะครับหมดความเป็นกุศลอกุศลหมดความเป็นสุจริตทุจริต หมดความเป็นโลกเป็นธรรมนะครับหมดความเป็นของคู่ หรือว่าของเดียว นะครับจิตหลุดพ้นจากจิตไม่มีการรับการส่งไม่มีการดึงดูดและผลักดันไม่มีมืดสว่างต่อไปไม่มีขาวมีดำต่อไปไม่มีอะไรกับอะไรต่อไป จิตหลุดพ้นจากจิตหมดความเป็น สมมุติเป็นมายาหรือว่าความเป็นจริงทุกอย่างมันก็ จบ นะครับไม่มีอะไรต้อง ทำผิดทำถูก ต้องสงสัย ต้องจับต้องขังต้องโทษ ต้องรับกรรม นะครับต่อไปหมดการจ้างซึ่งจ้องต้องตั้งหมดอาบัติ นะครับหมด เรื่องธรรมเรื่องวินัย หมดเรื่องโลกธรรมเรื่องโลกวัชชะ นะครับหมดหมดเพราะมันล้างหมดจิตล้างจิตจิตชำระจิต แล้วก็จิตหลุดพ้นจากจิต นะครับเพราะว่า ความจริงได้รับการเปิดเผยเขาเรียกว่าจบ นะครับจบ จบคดีโลกคดีธรรม นะครับจบเรื่องโลกเรื่องธรรม หมดสิ้น วัฏจักรสงสารนะครับฉะนั้น การที่จิตหลุดพ้นจากจิตแล้วก็ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงอีก ไม่มีอะไรต้องกังวล ไม่มีอะไรต้องทุกข์ทรมานไม่มีอะไรต้องลำบากอีก นะครับไม่มีอะไรต้อง เป็นภาระเป็นปัญหานะครับไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง จิตหลุดพ้นจากจิตนะครับเพราะว่าจิตรู้จิตจิตเห็นจิตจิตเข้าใจจิตจิตจบจิต นะครับ จิตก็ตัดจิตนะครับก็เลย จิตหลุดพ้นจากจิต ไม่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวเนื่องไม่มีอะไรกันไม่เป็นอะไรกันว่างอย่างเดียวเลย จิตหลุดพ้นจากจิตนะครับว่างหมด โล่งหมดโปร่งหมดเบาหมดสบายหมดนะครับจิตหลุดพ้นจากจิต ฉะนั้นให้เรา จิตหลุดพ้นจากจิตดีๆนะครับเพราะจิตสิ้นเชื้อการเกิดและจิต เป็นนิพพานแล้ว นะครับทุกอย่างมันดับ ทุกอย่างมันหมด เชื้อแล้วนะครับไม่ต้องอะไรอาศัยอะไรเกิดอาศัย อาศัยอะไรดับอีกต่อไป จิตหลุดพ้นจากจิตนะครับจิตหลุดพ้นจากจิต ก็เรียกดับไม่เหลือนะครับ สิ้นเชื้อ นะครับสิ้นอะไรอาวรณ์ สิ้นความห่วงหา หยุดการแสวงหาหยุดการรักษาหยุดการทำลาย จิตหลุดพ้นจากจิตนะครับ จิตหลุดพ้นจากจิตอยู่แล้วนะครับจิตหลุดพ้นจากจิตอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าทุกอย่าง ได้รับการเปิดเผย ได้รับการชี้แนะชี้นำ ได้ศึกษาได้เล่าเรียนได้ปฏิบัติ ก็จะแจ่มแจ้งนะครับได้ภาวนานั่นเอง จิตหลุดพ้นจากจิตนะครับจิตหลุดพ้นจากจิตแล้วก็ จบจิตจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ ทำนิพพานให้แจ้งสิ้นสงสัย ถึงธรรมบรรลุธรรมแจ้งธรรม แล้วลาอยู่ นะครับ จิตหลุดพ้นจากจิตนะจิตหลุดพ้นจากจิตทุกขณะจนหมดขณะ เมื่อหมดเวลาเขาเรียกว่าหมด สภาพของภพชาติ นะครับหมดสภาพหมดภพชาติหมด ความเป็นตัวตนหมดความเป็นเราของเราตนของเรา หมดความยินดีพอใจเพลิดเพลินอะไรอาวรณ์ หมดกรรมกิเลสวิบากนะครับจิตหลุดพ้นจากจิต เมื่อจิตหลุดพ้นจากจิตแล้วมันตัดกระแส คลื่นสัญญาณสื่อต่างๆ ไม่ต้องกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ต้องกังวลที่จะเป็นทุกข์ไม่ต้องห่วงที่จะมี อัตตาให้ตันให้ติดให้ข้อง นะครับให้เจ็บให้จำหรือว่าให้ทุกข์ให้ทรมานอีกต่อไป นะครับไม่ต้องมีภพชาติต่อไปนะครับไม่ต้องมีเรื่องให้ต้องคิด ให้ต้องปรุงแต่งอีกต่อไปนะครับจิตจบจิตได้ ก็สบาย จิตหลุดพ้นจากจิตได้ก็สบายนะครับจิตหลุดพ้นจากจิต จิตหลุดพ้นจากจิตแล้วก็หมดอดีตหมดอนาคตหมดปัจจุบัน นะครับหมดการสืบต่อ นะครับหมดการสืบพันธุ์ นะครับ จิตหลุดพ้นจากจิตนะครับจิตหลุดพ้นจากจิต จิตหลุดพ้นจากจิตนะครับด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ จิตหลุดพ้นจากจิต นะครับจิตหลุดพ้นจากจิต จิตหลุดพ้นจากจิตดีๆนะครับจิตหลุดพ้นจากจิตดีๆเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็ ว่างโล่งโปร่งเบาสบาย นะครับจิตหลุดพ้นจากจิต นะครับจิตหลุดพ้นจากจิต นั่นคือ ความจริงที่พิสูจน์แล้วนะครับพิสูจน์ทราบแล้วประจักษ์แจ้งแล้ว นะครับไม่สงสัยแล้ว จิตหลุดพ้นจากจิตนะครับก็จบ นะครับ จิตหลุดพ้นจากจิตนะครับจิตหลุดพ้นจาก จิตหลุดพ้นจากจิตนะครับ